สวัสดีค่ะมากับช่องน้องแยมฟิมมิลี่นะคะ มาพบกับเรามาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปดูหรือรับชมนะคะ ฝากกดติดตามมากันด้วยนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาเล่นเกมนี้เลยนะคะ แต่ที่จริงเราจะเล่นเวอร์ชั่นเก่านะคะ แต่ว่าเราว่าเล่นเวอร์ชั่นใหม่ใหม่ใหม่ด้วยดีกว่านะ เพราะว่ามันสนุกทั้งสองนั่นแหละ แต่ว่ามันเราก็แบบไม่ค่อยเล่นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ นั้นก็มาเล่นกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะ อันนี้ โอเคค่ะ เงินเรานะคะก็มีประมาณสามร้อยแปดสิบสองนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอไปเล่นอะไรพวกนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเลือกก่อนนะ โอเคค่ะ กดเข้าห้องนี้นะคะ แต่ถ้าทุกคนรำคาญตัวนี้นะคะ ก็สามารถเอาตัวนี้ลงได้นะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือของเรานะคะ ชื่อว่า อูจิโมนะคะ อูจิโม ตลกดี แต่มันก็ไม่ค่อยตลกเนาะ แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราก็มานั่งบนหมวกเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราจะมาเล่นเกมแบบสั้นๆไปหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยสั้นมากขนาดนั้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปนั่งตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ไม่เอาดีกว่า นั้นนั่งตรง อันนี้จากแอป TikTok ไม่ต้องไปยุ่งนะคะ อ่านี่นะคะทุกคนได้แล้ว โอ้ คือนั่งแบบจะเห็นเลยเนี่ย อ่ะ ต่อไปก็มายืนนะคะ แล้วก็มานั่งกับคนนี้ คนนี้เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองมายืนยืนเต้นนะคะ แต่คลิปนี้นี่คือคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าเราแค่เล่นเองเนาะ เบื่อห้องนี้นะคะ ก็สามารถไปห้องอื่นได้นะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาอัน เราขอเลือกก่อนแป๊บนึงนะ แล้วเราจะเอาเป็น อันนี้ค่ะ คือเราจะเอาแค่สองห้องนะคะ เรารอแป๊บนึงค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ ก็กดไปตรงนี้ ก็รอค่ะ อันนี้คือสำคัญนะคะ ต้องรอค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้ว เอ่อ อันนี้อะไรตกอยู่เนี่ย อ่ะ อ่า นี่นะคะ ก็มีคนน้อยนะบางที โอ้ นี่น่ารักมากเลยอะทุกคน ใน ในสระว่ายน้ำนี่น่ารักมากเลย นี่นะคะ นอนอาบแดด โอ้โห นั่งอะไรเนี่ย นั่งได้หลายท่าเลยอะ <laughs> ต่อไปนะคะ มาที่หอยเชลล์เรียกง่ายๆนะคะ โอ้ นี่นอนแบบสบายเลยนะ มีเสื้อในอีกแล้วทุกคน โอ้โห อะไรเยอะแยะมากมาย โอ้โอ้ my god โอเคค่ะ มานั่งตรงนี้ นี่เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ไปก็มาที่ฝักบัวตรงนี้ โอ้โห คือนอนกลางน้ำอะทุกคน โอเคค่ะ เบื่อนี้แหละ ต่อไปนะคะ เราจะ เราจะไปดูตัวของเราดีว่า มีตัวอะไรบ้าง อ่ะทุกคนคือตัวพวกนี้นะคะ เราจะใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าอยากใช้ตัวพวกนี้นะคะ เราต้องไปที่เวอร์ชั่นเก่านะคะ ถึงจะใช้ได้ค่ะ คือเราต้องใช้ตัวพวกนี้ไปก่อนนะ ตัวพวกนี้ นี่นะคะ ครึ่ง ครึ่งนี้ค่ะทุกคน อ่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะ ทุกคนก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งมากันด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือกดติดตามค่ะ และน้องๆที่เข้ามาดูกันใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย อยากให้เราสอนอะไรอีกนะคะ ก็บอกมาใต้คอมเมนต์นะคะ คือทุกคนไม่คอมเมนต์เราก็เลยไม่รู้ว่าต้องถ่ายอะไรหรือว่าอะไรพวกนี้เนาะ ก็เลยแบบเล่นสั้นๆดีกว่านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย